ครับผมวันนี้มาร่วมงานเอ่อของ Super Sport ครับผมเป็นแคมเปญ Let's Cheer World Soccer สองพันยี่สิบสอง ครับผมซึ่งในงานเนี่ยก็จะตั้งแต่วันนี้นะฮะก็จะมีเรียกว่าเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ย
อ่า
ลดราคามีโปรโมชั่นต่างๆ มีลุ้นรับรางวัลอะไรด้วยครับผมก็ยังไงใครที่ ช่วงนี้มันใกล้บอลโลกแล้วเนาะมันแบบความ ความอินกับกีฬาฟุตบอลของเราอาจจะเยอะขึ้น หรือว่าใครที่อยากมาซูเปอร์สปอร์ตเพื่อซื้ออุปกรณ์เสื้อผ้ากีฬาออกกำลังกายก็มากันได้ครับเยอะๆเลยครับทุกทุกสาขา
ปกติอเล็กอินฟุตบอลอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
คือจริงๆตัวเล็กอ่ะเออทุกคนจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเล็กเล่นบาสดูบาสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอลน่ะคือด้วยความที่เล็กอ่ะก็คือ
บาส
คือเล็กอ่ะในกลุ่มในกลุ่มเพื่อนๆอ่ะคือเล็กดูบาสอยู่คนเดียวเล่นบาสอยู่คนเดียว มันไม่มีใครคุยด้วยไงเราก็เลยต้องแบบไหลไปตามบอลไปเล่นบอลกับเพื่อนด้วยไปเตะบอลกับเพื่อนด้วยจนจนช่วงที่ผ่านมายิ่งแบบช่วงที่เล็กไหลหลุดอะฮะ
อ่า
เล็กก็เลยไม่ได้เล่นบาสไปเลยกลายเป็นเล่นแต่บอลดูแต่บอลเพราะว่าพอแบบเราเล่นบาสไม่ได้เราก็เลยแบบมาจริงจังกับบอลแทนอะไรเงี้ยเพราะเราชอบออกกำลังกายไง ก็เลยแบบอินกับบอลไปด้วยตอนนี้อืม
ก็เลยเชียร์อยู่แล้วด้วยฟุตบอลก็เชียร์บ้าง
ใช่คือคือเราจะเป็นแบบแนวแบบดูบอลกับเพื่อนอะ แล้วแบบทะเลาะกันแบบ ขิงกันมันจะสนุกสนานไงครับผมอืม
สนุกสนานไป เชียร์ทีมอะไรฮะฟุตบอลโลกปีนี้
ปีนี้ปีนี้อยากเชียร์อาร์เจนครับผม ปีนี้เชียร์อาร์เจนครับเพราะเพราะว่าเล็กชอบเมสซี่
เพราะ อ่า
แล้วเมสซี่เนี่ยคือปีนี้เขาเป็นเอ่อเขาเล่นบอลโลกน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เลยแบบอยากให้เขาแบบพาอาร์เจนไปคว้าแชมป์โลกให้ได้สักทีหนึ่งเพราะที่ผ่านมายังไม่เคยได้
อ่า โอเค
อืม
อ่ะพูดถึง
อ่ะ และอ่ะล่าสุดเลยค่ะน้องโบให้สัมภาษณ์ค่ะ
ครับ
ว่าเหมือนกับว่าไปลองไปลองไปลองชุดแต่งงานแหละคนก็บอกว่าเชียร์ให้แต่งกันแล้ว
อ๋อ ก็น้องไปลองชุดแต่งงานทำงานน้องไปทำงานครับผมนางนพมาศเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะได้เป็นนางนพมาศ
ได้เห็นได้เห็นน้องใส่ชุดแต่งงานไปไง
สวยเดี๋ยวได้ ก็สวยครับผม
สวย
ชุดไหนก็สวย
อืม ใช่คือพอยิ่งแต่งเต็มยิ่งสวยเนาะแบบแบบชุดไทยนานๆเราจะได้เห็นเขาใส่ไง
รู้สึกเออ
ก็สวยครับผม
รู้สึกไงคนหลายคนเชียร์ว่า
เหมาะกับเป็นชุดเจ้าสาวอะไรอย่างงี้
อยากให้แต่งงาน
เออ คือด้วยอายุเรามันก็มันก็ควรแล้วแหละ แต่ว่าด้วยอายุน้องยังไง
อ๋อ
นี่คือรอน้อง
<laughs> ก็รอ อะไรนะครับ
รอน้อง
ก็รอรอน้องด้วยรออีกหลายๆอย่างด้วยครับผมยังมันมันเพิ่งปีเดียวเองก็ก็ก็ต้องดูกันอีกยาวๆครับผมแต่ว่าแต่ว่าถามว่าเออก็ต้องขอบคุณคนที่เชียร์ด้วยแล้วกันแต่ว่าใจเย็นกันก่อนนะฮะใจเย็นกันก่อนมีอีกหลายอย่างที่ต้องศึกษาไปเรื่อย
อ่ะสรุป คบมาปีกว่าแต่ดูหวานเหมือนสิบปีเนาะ
ๆต้องต้องพูดว่าคบมาปีกว่าแต่ดูหวานเหมือนเดือนแรกเลยเนาะอะไรอย่างงี้สิ
อ่าอ่า
สิบปีเขาไม่ค่อยหวานกันแล้วไหม
เอาบางคนก็ยังหวานอยู่ไง
ไม่แต่เราก็ยังหวานตลอดเวลาไงหวานมากเลย
ใช่แล้วก็ก็มันก็ยังไงก็อย่างนั้นนะฮะด้วยความที่อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปในหลายๆครั้งแล้วว่ามันก็เราก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นกันทั้งคู่ไม่ได้แบบมีการพยายามหรือว่า ต้องเอ่อ ไม่ต้องพยายามอะไรอ่ะมันเราเป็นตัวเราทั้งคู่มันก็เลยแบบมันก็เป็นงี้มาเรื่อยๆอืม
แต่ที่บอกว่าอายุอานามเราก็พร้อมก็พร้อมอยู่เหมือนกันสำหรับการแต่งงานเลยเหรอ
ก็เราสามสิบสามแล้วพี่แป๊ะ
แสดงแสดงว่าเล็ก
เล็กสามสิบสามแล้วนะ
เล็กอยากแต่งแล้ว
คือเล็กอ่ะเป็นคนอยากแต่งมาตั้งแต่ไหนแล้วแต่ไรแล้วต้องพูดงี้ครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละก็ ก็อืม
แต่ยังไม่เคยคุยกันใช่ไหมเล็ก
ฮะ
คือยังไม่เคยคุยกัน
มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีบ้างแหละครับแบบ
เออคือเธอออกตัวแล้วเหรอ
หึ
ออกตัวกับน้องแล้วเหรอว่าอยากแต่ง
ไม่ใช่หมายถึงการการที่คือเรา เราเวลาคบใครจริงจังอ่ะเราก็ต้องคิดถึงเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเราไม่ใช่คนที่แบบคบแล้วก็เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวอีกปีนึงก็เลิกมันไม่ใช่เราไม่ใช่คนแบบนั้นทั้งคู่ไงเราคือคนที่คบแล้วอ่ะเราคบจริงจังทั้งคู่เราก็มันก็ต้องมีแล้วบ้างแล้วแหละเพราะว่าเราเองก็อายุไม่ได้น้อยแล้วอืม
จริงๆมีคุยกับน้องไหมว่า พี่อยากแต่งงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยบอก
จริงเหรอ
เคยบอก
น้องสตันเลยไหม
เขาว่าไง
<laughs> น้องก็ชอบตอบสไตล์ตลกตลกของเขาอะแบบ
ว่า
แต่ว่า
หนูก็พร้อมเหมือนกันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคือ
เออแต่เมื่อกี้น้องก็บอกว่าพร้อมอยู่นะ
<laughs> เหรอ
ฉันไปคุกเข่าเลยล่ะ
อืมยังก็ก็ให้น้องให้น้องเขาได้ให้น้องเขาได้ทำงานให้น้องเขาได้ใช้ชีวิตก่อนอืม
อีกสักกี่ปีที่ว่าถ้าเกิดมันโอเค
มันมันมันพูดยากอะฮะแต่ว่าแต่ว่า ช่วงนี้ก็เรียกว่าเก็บประสบการณ์จากเพื่อนๆไปเรื่อยๆแล้วกันเพื่อนๆก็ ช่วงนี้เพื่อนๆสละโสดกันเยอะอืมก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไป
เที่ยวด้วยกันมีเต็มเตรียมเลยไหมล่ะ
ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไปเที่ยวมีมีคิวพี่ชาย เออฮะอันนี้ห้ามออกนะเดี๋ยวแฟนพี่ชายห้ามเด็ดขาดนะอ๋อมีไลฟ์ปะเนี่ย
อ่า
ไม่หรอกเอาไร
ไลฟ์ไปแล้วเนี่ย
โอเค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 โสใจหายเลย โอเคโอเคนั่นแหละอืม
ไม่แต่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปเที่ยวครับผม
อ๋อเป็นทริปยังไงฮะจะพาเขาไปเที่ยวปลายปีหรือว่าไงทริปอะไร
ทำไมรู้หมดเลยเนี่ย
ก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่ก่อนปี
น้องบอกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใหม่
อ๋อ
น้องบอกเลยครับ
ก่อนปีใหม่
ก็เออไปเที่ยวไปไปเที่ยวก่อนปีใหม่ครับผมอืม
เรียกว่าหวานเต็มที่แน่ๆงานนี้
พาที่บ้านไปมีแบบบ้านเพื่อนเล็กไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปที่ไหนอะเล็ก
ไปญี่ปุ่นครับ
อ๋อนี่ไง
อืม
แล้วบ้านแล้วบ้านแล้วแล้วบ้านเขาอะ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าพี่โบไม่ยอมบอก
อืมเอาเหรอ
แล้วเรา ที่บ้านเรา
ไม่เคยเตรียมไม่มีการเตรียมทั้งสิ้น
ที่บ้านเราแล้วก็มีบ้านเขาไปด้วยไหมฮะ
มีครับมีครับอืม
อ๋อก็คือสองครอบครัวเหมือนเดิม
เอาเรียกว่าไปทริปทริปสองครอบครัว
มีมีครอบครัวของเพื่อนๆเล็กด้วยเป็นทั้งหมดสี่ครอบครัวได้มั้งอืม
อ่า
เออ
อืม
อ่ะ
ญี่ปุ่นบอกแล้วค่ะ
แต่โบไม่บอกนะ
เอาเหรอ
บอกแล้วค่ะก็บอกแล้วไม่เตรียมกันตลอด
เออ เวลาลงลงให้มันคล้ายๆกันก็ได้
ก็ไปญี่ปุ่น
<laughs> เวลาลงข่าวอ่ะ
อ่าฮะ
สิบสองล้านวิวแล้วค่ะ
<laughs> โอ้ดีใจกับน้องมากๆครับผมก็ เป็นเราแล้วก็ปลื้มใจอะเนาะจริงๆก็ต้อง ก็ต้องเรียกว่า คือขอบคุณแทนน้องๆแล้วกันเมื่อกี้น้องคงขอบคุณไปแล้วแหละเนาะ
อ่า
ขอบคุณแทนน้องแล้วกันว่าว่าคือเราเราเองก็เห็นกระแสใน ทั้งแบบทุกๆทุกๆแพลตฟอร์มโซเชียลเลยแบบ เอ่อ TikTok เอย ไอ จี Facebook เลยที่คนเอาแบบเพลงไปใช้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะเพลงที่มันจะดังเนาะคนที่เพลงที่มันจะยอดวิวดังๆปังๆอ่ะคือมันต้องเป็นเพลงที่คนเอาไปใช้ในโซเชียลเยอะๆอะให้แบบแบบแบบเอาให้หลอนหูเลยอะแฟนผมแฟนผมเอะก็แฟนผม คือคือก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมแล้วก็จริงๆก็คือ ดีใจที่น้องได้ร่วมงานได้ทำเพลงกับทางช่องแล้วก็กับพี่ๆลิปตาด้วยก็ก็อยากให้น้องมีซิงเกิลที่สองครับผมอืม
เราปั่นไปกี่ล้าน
สิบสองสิบสองล้านวิวเนี่ยมีเรากี่วิว
กี่ล้าน
กี่ล้าน กี่วิว
กี่ล้านเลยเหรอ
กี่วิวกี่วิว
เปิดรูไปเท่าไหร่
โบบอกว่าเราสิบล้านแล้วนะ
เรียกว่าถ้าเอาแบบถ้าเอาแบบตลกตลกก็ตอบกันได้แต่ถ้าเกิดแบบเอาแบบจริงๆเลยน่ามีเป็นพัน
เออ จริง จริงเหรอคือยังไงอะ
ก็เยอะมากแล้วนะ
เป็นพันนี่คือยังไงเธอ
ก็เยอะมากแล้วนะ
ฟังทุกวันนะฟังทุกวัน
ตั้งเธอตั้งลูปยังไง
ฟังทุกวันคือ
ทุกวัน
ขึ้นรถเราก็เปิดก่อนเลยเพราะมันจะอยู่น้องจะอยู่เพลงแรกๆเลย แล้วไปเล่นเวลาไปเล่นฟิตเนสเทรนเนอร์ก็
อืม เปิด
เทรนเนอร์ที่ที่ที่เล็กเล่นอ่ะเขาก็ชอบเปิด
เขาเอาใจเราเปล่า
เขาก็ชอบ
อ๋อ
เขาก็ชอบอืม
หรือ หรือบังคับ
ไม่บังคับไม่บังคับเลย
ก็คือวันหนึ่งเราก็วันละหลายรอบเหมือนกันลูปอะ
เออ ใช่ฟังฟังบ่อยมากอืม
ฟังเพลงอื่นไหมตอนเนี้ย
มีฟังบ้าง <laughs> ฟังบ้าง
เพลงโปรดคืออะไรครับเพลงโปรดคือเพลงไหน
เพลงโปรด ก็อืมตอบเพลงอื่นดนตรีสิ
อ่ะตอบว่าอะไรตอบว่าอะไร
แฟนผมน่ารักครับผม
อันนี้ชื่อเพลงหรือบอกใครคะ
อ๋อ
อุ้ยมุกนี้เชยมากเขาถามเขาเล่นกันไปหมดแล้วอืม
ถามไม่หมดแล้วเล่นหมดแล้ว
เราอยากเราอยากออกไหม
ไม่มีไปฉลองมาแล้วใช่ไหมคือเราฉลองให้เขา
คือไปฉลองกันมา
เห็นว่าไปไปฉลอง
หรือว่าไง ฉลองอันนั้นคือ
โบซื้อดอกไม้ไปให้อเล็กงงบอก
<laughs> ฮะ
ที่ไปฉลอง
คืออะไร
ไปจริงเหรอไป
สิบล้านวิวกันน่ะร้านวังหิ่งห้อยอ่ะ
เหมือนไปกินข้าว
หมายถึงห้อยไง
นั่นไม่นั่นไม่ใช่นั่นไม่ได้ฉลองอะไรไม่ได้ฉลองอะไรเออ
กัน อ่ะ ยังไงครับมันเป็นไง
ก็น้องบอกมา
ไม่เขาไม่ได้ฉลองสิบล้านวิวแต่มันสิบล้านวิววันนั้นพอดีอืม
อ๋อแล้วคืออันนั้นไปกินข้าวธรรมดาหรือว่าไงหรือว่ามี
moment อะไรวันนั้น
มันก็มีโอกาสพิเศษแหละอืมซึ่งมันมันเป็นโอกาสพิเศษของคนสองคนน่ะ
โอกาส อ๋อคือวันนั้นมันเป็นฉลองโอกาสพิเศษของเรา
วันครบรอบหนึ่งปี
มันเป็นโอกาสพิเศษของคนสองคน
ของวันหนึ่งปี
คนสองคนนี่สามค่ะ
เอาไม่เป็นไรนะข่าวเสือกได้ไม่ผิด
ไม่ก็คือมันเป็นวันพิเศษใช่ไหมที่เราไปฉลองกันเพราะเห็นมีให้ดอกมงดอกไม้
อ่ามันก็ <coughs> มันก็มีทุกๆเดือนแหละเราก็ ทำงานเยอะเนาะ อืมก็มีเวลาไปพักผ่อนด้วยกันบ้าง
ตกลงฉลองอะไร
ไม่เขาถึงมีดอกไม้ให้อ่ะเขาถึงมีดอกไม้ให้เราอ่ะ
เออก็คนก็รู้อยู่แล้วไหมอืมไม่ไม่ต้องถามเลย
มันก็คือฉลองครบรอบครบรอบอะไรนะครบรอบอะไร
มันก็คือเป็นวันที่ มันมีตัวเลขที่มันมีตัวเลขวันที่ที่เออเราจดจำไงเราจะได้แบบเป็นทุกๆเดือนที่แบบ คือชอบด้วยความที่เป็นคนที่ชอบชอบโอกาสพิเศษทั้งคู่
อ่า
พอแบบ อาจะคนอื่นอาจจะแบบอาครบรอบปีครบรอบอะไรอย่างนี้เราก็แบบทุกเดือนไปเลยแล้วกัน
ทุกเดือนโอ้
อืม อืมอะไรงั้นครับผมอืม
วันที่อะไรนะ
แต่ไม่ตรงไม่ตรงกันสักเดือนหรอกเพราะว่าไม่ว่าง
ไม่ตรงคิวไม่ว่า
ไม่ว่าง
ที่จริงวันที่อะไร ที่ทุกเดือนต้องที่ปักหมุดไว้ว่าต้องเลขนี้อะไรเงี้ย
ถ้าไม่รู้เป็นไรไหมถ้าไม่รู้เป็นไรไหม
อยากอยากรู้อยากรู้คันมากเลยอยากรู้มากเลยอ่ะมันต้องเลขอะไรอยากรู้เลขอะไรอ่ะ
ฮะ
คันมากเลยนะขอ
ถ้าไม่รู้เป็นไรปะ
ขอสักเลขหนึ่งมันมีสามสิบเอ็ดวันเอง
ไม่เป็นไรเนาะ เออก็นั่นแหละฮะหนึ่งในสามสิบเอ็ดอืม
<laughs> มันต้องมีเลขหนึ่งใช่ไหม
อืม วันที่ลบสิบสามอะไรอย่างงี้ได้ไหม ใช่มันเถอะ
โอเคโอเค